ชุบวันนี้อีกแล้วเมนูเดิมอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่สิบเก้านะคะ
แกงส้มปลาทู ใส่มะละกอมะม่วงมะเขือตระกูลมะมาแล้วค่ะ
มะมะ
อืม แม่ตักให้ยายพาเยอะเปล่า
เยอะค่ะ
ตักให้ยายพาไปแล้ว
ไปหม้อหนึ่ง
มาจากหาหมอ
ตักให้ไปหม้อหนึ่ง
นี่นะคะ แล้วก็มีผัดมะละกอใส่ไข่
ไข่เจียว
ไข่เจียว
โอ้โหผักถั่วไล่ออกมาจากไหนอ่ะ
ป้าแต๊กเอามาให้ค่ะ
โอ้
ยอดมะม่วงที่บ้านค่ะ เก็บเอา จัดเลยค่ะ กินเลยค่ะ
อันนี้พี่สาวค่ะมานั่งเป็นผีปอบผีฟ้า
พี่สาว
อืมเอา
ไปกรมที่ดิน
ไปกรมที่ดินกันมาวันนี้ วันนี้ลองให้แม่ชิมดิ มะละกอหนูจะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยเพราะว่ามันจะเป็น
มันสุก
อืมกลัวว่ามันจะเละ
มันเริ่มห่ามแล้ว
อร่อยมะละกออย่างเงี้ยอร่อยเลยแกงส้มอ่ะ อือหือ โอเค เขาแกงเอาใจยุดทองนี่เหรอ
อืมไม่ได้แกงเอาใจ
รสชาติมันจัด
เป็นภาคกลางไม่ใช่เหรอวันเนี้ย
ไม่กลาง
ใช่แกงภาคกลาง
เอา
รสชาติมันจะจัดเลย
พี่โบบอกแกงภาคกลางนะ
จัดหน่อยเอาวันนี้
ก็จัดเลยแหละใช้ได้แหละ
จัดมากไหม
พอประมาณ
เออ ก็แกงปกตินี่แหละ แต่ว่าไม่ได้เคี่ยวมันไงเพราะกลัวมะละกอมันจะเละ
มะม่วงหิมพานต์ค่ะ
กินได้หมดเลยก้านมันอะอ่อน
อืม
เนาะ
เออ
กินได้
นี่ค่ะ ไข่เจียวค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้น่าจะอร่อยนะ
ไข่เจียวไข่ไก่บ้านนะคะ
พี่
อะไรวะ
แกงส้มในหม้อในตู้เย็นมีอ่ะ
ส้มอะไร
แกงส้มปลาจะละ
อ๋อเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม่เอ้ย
ปลา
พรุ่งนี้อ่ะ
ใช้ได้ปะ
เลิศ
ไม่พูดเลยเหรอวันนี้
อืมก็ ข้าวกลางวันกินหรือเปล่ากินข้าวเช้าเป็นกลางวันวันนี้แล้วก็ข้าวเย็นเลย
กินส่งมื้อวันนี้
สองมื้อ อืม ถั่วไร่
ผัดมะละกอ จะเค็มหน่อยผัดมะละกอเนี่ย
เนาะ
อืม
อ่ะเอาเค็ม
เพราะว่ามัน หนักเครื่องปรุงไปหน่อย
เนาะ เดี๋ยวบอก
มากินด้วยกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า กินข้าวกับแกงส้มอีกแล้วค่ะวันนี้
ปลาแรม ไม่ทำเถอะ
มากินด้วยกันนะจ๊ะ
<laughs> ปลาแรมเหรอ
สำหรับแม่ใช้ได้
ไม่กินอ่ะ
ผัดมะละกออร่อยอ่ะแปลกจังเลย
หวานเนี่ย นี่
วันนี้คุณแม่โทรมเหนื่อย
อร่อยอร่อย
มากินด้วยกันจ้า นี่หม้อเบลเลอร์เลยค่ะ
บอกสิวันนี้คุณแม่
<laughs> แกงส้มปลาทู
หนูทำกับข้าวแม่กวาดใบไม้นี่รดน้ำต้นไม้
อืม ทำกับข้าวเพิ่งเสร็จ คนเดียวตั้งแต่สี่โมงกว่าเนี่ย เพิ่งเสร็จตอนนี้
เพราะพาแขนหัก
เอาอีกคำแม่
ไม่มีผู้ช่วย
ให้ยายพาไปแล้วนะคะ แก มาจากโรงพยาบาลเมื่อกี้ เผื่อแก
มะม่วงอยู่ไหนไม่เห็นมะม่วงเลย
โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยค่ะ
อ๋อเธอสับอย่างนี้เหรอมะม่วง
ใช่